สวัสดีค่ะ SCR นะคะ วันนี้พามาดูแร็ค Hyundai H1 นะคะ เดิมลูกค้าเคยติดคานขวางไปแล้ว แล้วลูกค้าไปติด roof box นะคะ ตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นติดแร็คหลังคาแทนนะคะ รถสีขาวเลือกแร็คหลังคา สีบรอนซ์นะคะ ขนาด1.20 เมตรคูณ2เมตร20นะคะ คานขวาง 01 ลูกค้าเลือกสีดำนะคะ หนาแข็งแรงสวยงามมากค่ะ นี่ ลูกค้ารับบันไดสไลด์ไปด้วยนะคะ เป็นบันไดสไลด์ยืดได้สูงสุด2เมตร60คันนี้ลูกค้าเผื่อคานขวางนะคะ ปกติ H1 เนี่ยใช้เมตร40กำลังสวยใช่ไหมคะ ตัวคานขวาง แต่คันนี้ลูกค้าเผื่อไปจนถึงเมตร55เลยค่ะ สามารถติดจักรยานเพิ่มได้ หรือจะติดออนิ่งเพิ่มด้านข้างได้ สะดวกสบายเลยค่ะ แข็งแรงมากค่ะ สวยงามค่ะ เราเพิ่มความแข็งแรงโดยล็อกตัวยูใต้ถาดกับคานขวางเพิ่มเข้าไปให้อีกนะคะ เพื่อความแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ สวยงามค่ะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ตัวยูที่ล็อกใต้คาน เห็นนะคะ นี่ เราเพิ่มไปให้ สวยสดงดงามมากเลยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตให้ชมใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ